บทกลอนสุขใดไหนเล่าจะเท่าความสงบไม่มี สุขกายสบายใจใครก็หวังตั้งใจได้ ได้ดังหมายมุ่งหวังกันนั่นหนักหนา โน่นนี่นั่นที่หวังคอยตั้งตา คิดไขว่คว้ามาครองจองประจำ เท่าที่มีดีที่หาได้ให้มาพบ ความสงบหยุดนิ่งได้ไม่ถลำ ไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์ซุกซ่อนนำ ที่ควรทำสงบนิ่งยิ่งยอดดี ในความสงบนั้นความสุขก็ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มี มีแต่ความสงบเงียบ ไม่มีไฟใดเสมอได้ด้วยไฟราคะ ไม่มีโทษใดเสมอได้ด้วยไฟโทสะ ไม่มีความทุกข์ใดเสมอได้ด้วยเบญจขันธ์ ไม่มีความสุขใดเสมอได้ด้วยความสงบนิ่ง